ทีนี้ ประเทศไทยในอนาคตครับ อันนี้เป็นงานวิจัยของมูลนิธิสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับทำเสร็จเมื่อปี สองห้าหกสี่ นะครับ ผมก็ไปเอาข้อมูลมาในเขาทำในหลาย ๆ มิตินะครับ แต่มิติด้านการศึกษาครับ ภาพรวมการศึกษาในอนาคตเนี่ยนะครับอาจารย์ครับ ปัจจุบันปี หกเจ็ด จากข้อมูลบนสไลด์เนี่ยครับ เเรามีนักศึกษาที่สำเร็จมัธยมศึกษาตอนปลายหรือ ปวชเนี่ยนะครับเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คน นะครับและที่ยังอยู่ค้างอยู่ในท่ออยู่ในระบบอีกประมาณล้านเก้าแสนคน นะครับ อาจารย์คิดว่าจำนวนนี้มันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงในอนาคตครับ ลดลงใช่ไหมครับอาจารย์นะครับ มหาลัยเอกชนลดลงไหมครับ
ก็จริงๆลดก็ก็เป็นสัดส่วนนะฮะเพราะว่าจำนวนเด็กยุคใหม่ก็เกิดน้อยลงนะครับก็ถึงคราวที่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วใช่ไหมฮะเขามีแคมเปญรณรงค์นะครับก็ตอนนี้ก็ส่งผลนะฮะ
ก็เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแถวๆปี หกหก หกเจ็ด เนี่ยก่อนหน้าปี หกหก หกเจ็ด จำนวนนักศึกษาลดลง แต่พอ หกหก หกเจ็ด เนี่ยมันตรงกับช่วงที่ประเทศไทยเรารณรงค์พอดีนะครับมีจำนวนคนเกิดหรือเด็กเกิดใหม่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้เราโชคดีที่เรายังมี ห้าแสน กว่าคน แล้วปี หกแปด เนี่ยครับอาจารย์ผมไม่รู้ว่าอาจารย์เก็บสถิติเสร็จหรือยัง เรามีกี่คนครับ นะครับซึ่งยังไม่มีไม่มีวิเคราะห์
ที่จริงที่จริงในมหาวิทยาลัยของรัฐเองเนาะก็เราก็เห็นแนวโน้ม แนวโน้มของผู้เรียนที่เข้าอยู่ในระบบเนี่ยมันคือคือยังเต็มคลาสตามที่เรารับอยู่ แต่จำนวนที่มาให้เราเลือก มันก็มีแนวโน้มที่มันน้อยลงเรื่อยๆนะครับการ competition ของของแต่ละมหาวิทยาลัยก็ สูงไหม ต้องต้องเรียนถามทางอาจารย์แหละว่าสูงไหม เราก็ต้องมาปรับหลักสูตร หรือคิดว่าต้องมีหลักสูตรอื่นที่จะต้องเข้ามา support หรือรองรับถ้ามันอยู่ในระบบคลาสแล้วมัน ไอสิ่งอำนวยความสะดวกมันรับได้เต็มที่เท่านั้น ก็เป็นที่มาของว่าไอตัว online course ที่ต้องทำออกมาเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ในอุตสาหกรรมของ Product บางตัว เขาก็มี tutorial ที่เป็น online course อยู่นั้นที่เป็น certificate ที่ให้
ใช่
อันนี้ก็แย่งไปแย่งไปส่วนหนึ่งด้วย
เมื่อก่อนต้องใช้
ใช่ไหมครับ
specialist นะครับเชิญจากต่างประเทศมาสอนปัจจุบันนี้มี
ใช่
tutorial นะครับให้เราเข้าไปดูตาม YouTube นะครับแล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้เครื่องมือที่ยากๆเนี้ยเหมือนที่อาจารย์บรรพตนำมาวันนี้ครับแต่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ง่ายมากนะครับ จากภาพรวมครับคือจำนวนจำนวนเด็กลดลงนะครับคุณภาพการเรียนรู้การเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอาจจะยังน้อยนะครับและมหาลัยต้องปรับตัวใช่ไหมครับอาจารย์ นะครับเพราะอะไรครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าเทรนด์มันเป็นอย่างนี้ครับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลต้องลดลงแน่นอน นะครับทุกวันนี้สมมุติว่าเราเฉลี่ยเด็กหนึ่งคนนะครับเรา ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลหัวหนึ่งประมาณสัก สามพัน บาทสมมุตินะครับอาจารย์เกิดมสวรับเด็กสัก ห้าพัน ถึง แปดพัน นะครับเราก็จะมีเงินอุดหนุนจากรัฐในส่วนของช่วยเหลือเด็กเนี่ยประมาณสัก สิบห้า ล้านบาทต่อปี อาจารย์มัน สิบห้า ล้านบาทมันมันมันทำอะไรได้บ้างครับผมว่ามันเป็นจำนวนที่น้อยมากนะครับอาจารย์และถ้าในอนาคตมันยิ่งน้อยลงไปอีกล่ะครับ เออเราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผลกระทบต่อมหาลัยครับนักศึกษาลดลงอย่างต่อเนื่องแน่นอน โดยเฉพาะมหาลัยราชภัฏครับอาจารย์ วันนี้มสวอาจจะนักศึกษายังไม่ลดนะครับ แต่ราชภัฏลดแล้วนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะมหาวิทยาลัยรัฐที่มีชื่อนะครับ เปิดรับรอบ ที แคท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เต็มไปหมดเลยไม่ปิดสักที ถูกไหมครับ แล้วเด็กเมื่อเขายังมีโอกาสเลือก ผมก็เชื่อว่าระหว่างราชภัฏกับมหาวิทยาลัยมหาลัยรัฐที่อยู่ในเมืองนะครับ ยกตัวอย่างมสวก็ได้นะครับ เด็กก็ต้องเลือกที่จะเรียนมหาลัยรัฐที่มีชื่อเสียงนะครับ ถัดมาครับรายได้จากค่าหน่วยกิตลดลง ดังนั้นเงินอุดหนุนจากรัฐบาลก็ต้องลดลงด้วยจริงไหมครับนะครับ แล้วก็การแข่งขันจากต่างประเทศนะครับ มาเสริมบทเรียนออนไลน์เต็มไปหมดเลย ปริญญาตรีออนไลน์ปริญญาโทออนไลน์เต็มไปหมดเลยครับนะครับ แล้วก็มหาลัยจึงจำเป็นต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะครับ แล้วก็ภาพอนาคตอุดมศึกษาใน สาม รูปแบบ ต่อไปมันจะกลายเป็นปริญญา on sale อาจารย์เชื่อไหมครับ ลดแลกแจกแถมนะครับ ลดค่าหน่วยกิต ลดค่าเทอมนะครับ มันเป็นไปได้ไหมครับนะครับ แล้วก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าบรรษัทอุดมศึกษา ทุกวันนี้ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับ ซี พี เปิดมหาวิทยาลัยปัญญาภิวัฒน์นะครับ Google เปิด Academy ของตัวเอง Amazon เปิด Academy ของตัวเองอ่านะครับ
โตโยต้านะปตท.
Delta เปิดของตัวเอง ปตท.เปิดของตัวเองนะครับ แล้วก็การเรียนการสอนจะเป็นแบบ Modular Education นะครับ หลักสูตรยืดหยุ่น แล้วก็เรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยครับ มันมีงานวิจัยบ่งชี้มาเลยทำให้ทำไมมสวต้องพัฒนาตัวเองไปเป็น แอล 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 หรือ Lifelong Learning นะครับดังนั้นการปรับตัวของมหาวิทยาลัยครับ ข้อเสนอที่หนึ่งคือมุ่งเน้นงานวิจัยที่ตอบโจทย์ภาคเอกชน และอุตสาหกรรมนะครับ ปรับหลักสูตรให้เป็นเฉพาะทางเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดสอนหลักสูตร upskill และก็ reskill นะครับสำหรับผู้ที่ทำงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ชวนเข้ามาเรียนนะครับ แล้วก็การควบรวมมหาวิทยาลัยในพื้นที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ผมยกตัวอย่างแถวๆจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ จังหวัดนครพนมเนาะ มีการควบรวมวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เทคนิค มหาวิทยาลัยมารวมกัน กลายเป็นมหาวิทยาลัยจังหวัดนครพนม มหาวิทยาลัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมเชื่อว่าในอนาคตก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ข้อเสนอเชิงนโยบายสำหรับมหาวิทยาลัยไทย ปรับบทบาทนะครับ แล้วก็พันธกิจตามความเสี่ยงของแต่ละแห่งนะครับ ผมเชื่อว่าท่านอาจารย์ท่านผู้บริหารอาจจะต้องต้อง analyze ต้องวิเคราะห์นะครับว่าเรากำลังเสี่ยงเรื่องอะไร เราคงต้องปรับบทบาทเหล่านั้นนะครับ แล้วก็ ยกระดับประสบการณ์การเรียนรู้ด้วย Active Learning นำเข้ามาใช้เยอะๆนะครับเป็นการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็เชื่อมโยงตลาดแรงงานกับตลาดการศึกษาอย่างใกล้ชิด นะครับเอ๊ะแล้วเราจะเชื่อมโยงยังไงผมเคยเอาไอเดียเนี้ยไปขายให้คณะวิศวะที่มจพ นะครับ อาจารย์มีลูกศิษย์แต่ละคณะครับ อาจารย์ลองคำนวณไหมครับอาจารย์มีศิษย์เก่าเท่าไหร่ ศิษย์เก่าอาจารย์ปัจจุบันนี้เป็นผู้บริหารมศวเปิดมาเจ็ดสิบหกปีเนาะผมเชื่อว่าหลายท่านยังทำงานอยู่แล้วก็เป็นผู้บริหารขององค์กร นะครับ เออทำไมเราไม่กลับไปหาลูกค้าชั้นดีของเรา นะครับที่เขาสำเร็จการศึกษาไปแล้วแหละเหมือนเคยซื้อแล้วอ่ะไปทำให้เขาซื้อซ้ำ นะครับเอาข้อมูลจากเขานะครับให้เขาแชร์องค์ความรู้ จากภาคเอกชนหรือภาคอุตสาหกรรมกลับเข้ามาหาที่มหาลัยหรือไปทำ need assessment กับเขาว่าเขากำลังขาดอะไร แล้วมศวมีอะไรแล้วช่วยเขาได้ตรงไหน คือผมว่าอันนี้อันนี้น่าสนใจใช่ไหมอาจารย์ครับข้อเสนอข้อที่สี่ครับก็สนับสนุนการควบรวมนะครับจัดงบประมาณให้เหมาะสมและมีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นเราคงฝืนนะครับความเป็นไปหรือความเปลี่ยนแปลงในโลกไม่ได้นะฮะอาจารย์ ดังนั้นแล้วแนวทางในการเพิ่มจำนวนผู้เรียนล่ะครับแน่นอนครับอาจารย์ต้องลองเปิดหลักสูตร Modular หรือ Short Course นะครับเหมือนกับที่เราจะทำสำนักสื่อจะทำ Lifelong Learning อยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ร่วมมือกับภาคเอกชนเพื่อออกแบบหลักสูตรและต้องรับรองว่ามีงานทำ นะครับ แล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับทุกเพศทุกวัย นะครับเพราะฉะนั้น lifelong learning ไม่ใช่แค่เอานักศึกษาในระบบคนที่จบทำงานผู้อาวุโสที่เกษียณแล้วนะครับเขาก็ยังอยากเรียนถูกไหมครับ ดูอย่างคุณสุทธิชัยหยุ่น อายุ แปดสิบ ปีแล้วท่านยังติดตามเทคโนโลยีอัปเดตข้อมูลข่าวสารอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น lifelong learning มันเรียนได้ตลอดชีวิตจริงๆ ท่านอดีตนายกทักษิณก็เหมือนกันอายุ เจ็ดสิบ กว่าก็ยังเรียนอยู่ตลอดเวลานะครับ และปรับวิธีการสอนให้ผู้เรียนได้มีโอกาสฝึกประสบการณ์จริงซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราทำกันอยู่แล้วนะครับ และการนำ แอล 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 นะครับหรือ Lifelong Learning มาใช้เพื่ออะไรครับเพื่อความเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผู้เรียนสมมุติว่าลูกศิษย์อาจารย์ก็เรียนทำงานกลางวันให้เขามีโอกาสได้มาเรียนในวันหยุดหรือเรียนแบบออนไลน์นะครับแล้วก็สร้างระบบ credit bank นะครับแต่ credit bank อันนี้ครับไม่ใช่แค่รับรองโดยมศวอย่างเดียวอาจจะต้องเป็น National Credit Bank นะครับที่มาเรียนหลักสูตรของเราเป็นแบบ modular จบแล้วเขาเอาเครดิตเนี้ยไปเรียนมหาวิทยาลัยอื่น แล้วไปสะสมกับมหาวิทยาลัยอื่นสุดท้ายแล้วเขาได้ปริญญาตรีอาจจะมาเลือกได้ปริญญาตรีจากมศวหรือไปได้ปริญญาตรีจากมหาลัยอื่นก็ได้ที่เป็นภาคีเครือข่ายถูกไหมครับ แล้วก็แจกเครดิตการเรียนรู้จากภาครัฐเอออันนี้ก็น่าสนใจอันนี้เป็นโมเดลของประเทศสิงคโปร์ที่เขาทำนะครับแจกเงินให้กับผู้เรียนนะครับเป็นเครดิตนะครับที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับให้คุณสามารถกลับมาเรียนโดยใช้เครดิตอันเนี้ยที่ได้รับเงินจากสนับสนุนจากรัฐบาลสิงคโปร์คนละห้าร้อยเหรียญนะครับทุกๆปีเพื่อให้คุณมีโอกาสกลับมาเรียนรู้มา upskill reskill นะครับแล้วก็เชื่อมโยงหลักสูตร reskill upskill กับตลาดแรงงานนะครับ นี่บทสรุปทางอนาคตสำหรับมหาวิทยาลัย ก็คือชัดเจนเรื่องพันธกิจของมหาวิทยาลัย เราจะวิจัยเราก็วิจัย เราจะสอนเราจะบริการสังคม อันนี้อาจจะต้องชัดเจนนะครับ ลงทุนเทคโนโลยีแพลตฟอร์ม นะครับ วันนี้เราอาจจะใช้ แอล เอ็ม เอส ที่มาจาก Moodle ที่เป็นฟรีอยู่นะครับ หรือเราอาจจะต้องลงทุน แอล เอ็กซ์ พี ของตัวเราเองนะครับ ที่มันมี เอ ไอ นะครับเข้ามาช่วย consult หรือมา coaching ผู้เรียนเรานะครับ หรือมาวาง path การศึกษา ของผู้เรียนเรา นะครับ อันนี้อาจจะต้องพิจารณา หรือเราไป collab กับหน่วยงานอื่นที่เขามีแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Skillane นะครับ หรือแพลตฟอร์มอื่น ๆ ที่ที่เขามีบริการพวกนี้นะครับ แล้วก็ ลดภาวะการสอนพื้นฐานนะครับ มุ่งเป้าเฉพาะทาง นะครับ แล้วก็ใช้ข้อมูลตลาดแรงงานมาออกแบบหลักสูตรนะครับ ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ